เป็นร้านข้าวหมูแดงชื่อว่าข้าวปิดวิญญาณ อันนี้คือน้ำหนักหักจานออกไปแล้วนะครับดู 8.965 โอ้โห โคตรหนักครับคุณผู้ชม ดูพี่ชอบใจมากเลย <laughs> เขาจะปิดวิญญาณผมแล้วจะปิดตำนานผมด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หวานหอมอร่อยดีมาก นี่ดูความหนาครับ โอ้โห คนเดียวครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยน็อตสันคอนุ่มกว่า3ชั้นคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่ร้าน CHU ROAST นะครับผมก็คือเป็นร้านข้าวหมูแดงที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย ชื่อว่าข้าวปิดวิญญาณ เขาว่าที่ต้องตั้งชื่อนี้เพราะว่าอร่อยจนแบบวิญญาณลอยออกเลยนะครับเฮ้ยกินแล้วตายเหรอ
ไม่
เฮ้ยไม่ใช่ไหมคืออร่อยจนแบบขึ้นสวรรค์
อร่อยขนาดนั้น
ประมาณนั้นแล้วก็หมูแดงเขาเนี่ยเป็นหมูแดงสไตล์ฮ่องกงด้วยนะคุณผู้ชมใครจะมากินนะครับต้องจองมาก่อนหรือไม่ก็อาจจะ walk in มาก็ได้ต้องมารอคิวเพราะว่าที่ร้านเขาเนี่ยโต๊ะในร้านเมื่อกี้เข้าไปดูมีแค่3โต๊ะนะคุณผู้ชมแนะนำว่าจองก็ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันไหม นี่ผมก็ได้บัตรคิวมาแล้วนะครับเป็นคิวที่3นะครับผมนี่ ชื่อร้านโคตรเท่ CHU ROAST นี่เขาบอกว่าเป็นชูเป็นชื่อเชฟแล้วก็ roast เนี่ยแปลว่าดอกกุหลาบ ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ roast เนี่ยแปลว่าย่างเชฟย่างวันนี้ก็แนทกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปรอดูหน้าตาเมนูอาหารเนี่ยคุณผู้ชมแป๊บเดียวครับ
2 hours later.
มาคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงคิวเราแล้วในที่สุด ในร้านมีโต๊ะอยู่3โต๊ะเราคิวที่3เขาบอกว่าร้านเขาเปิดกี่โมงนะ
10 โมง
10 โมงถึงบ่าย
ใช่
2อ่ะให้ดูเวลา 13.41 <laughs> ระหว่างรอเขานะครับเดี๋ยวเราไปคุยพี่เจ้าของร้านหน่อยสวัสดีครับพี่โอ้ร้านพี่คนโคตรเยอะผมรู้มาว่าพี่เป็นเชฟฝรั่งเศส
ใช่ครับคือ
แต่ทำไมถึงมาทำอาหารจีนนะพี่
อ๋อคือทำอาหารฝรั่งมาก่อนเสร็จทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราชอบหนังของเฮียโจ
ครับ ครับ
เราเลยอยากทำข้าวปลิดวิญญาณขึ้นมาเป็นหมูแดงฮ่องกงนะครับโอ้โห
อ๋อ โหเชฟฝรั่งเศสแต่ทำอาหารจีนนะครับวันนี้ผมก็นี่พี่ผมเตรียมจานยักษ์มาให้พี่
โอ้โห
ผมเตรียมมาแบบจุกๆครับผมอยากมากินมากวันนี้ผมก็ขอพี่จัดให้แบบจุกๆหน่อยครับพี่
เดี๋ยวลอง ได้เลยครับ
แล้วก็ผมถามพี่หน่อยว่าที่ร้านพี่เคยมีคนมากินเยอะหรือยังครับ
โอ้กินมากสุดก็แค่สองชาม
2 ชามนี่เรากินชามเดียวเอ้ยเราก็กินน้อยกว่าดิ
กินน้อยกว่ายังน้อยกว่าอยู่ครับผม
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมรบกวนพี่ทีนะครับ
ได้เลยครับผม
ได้ครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับ
มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ให้พี่เขาใส่ข้าวให้เรานี่กูถือบัตรคิวแน่นมากเลยเนี่ยกูกลัวโดนแย่งโต๊ะโต๊ะมีอยู่3โต๊ะใส่พี่ใส่ แค่ข้าวก็หอมแล้วคือผมมารอตั้งแต่ประมาณเที่ยงกว่าคุณผู้ชมนี่จะบ่าย 2แล้วนะครับแสดงว่าของเขาต้องดีจริง มาพี่ ขออนุญาตพี่เอาพี่ผมช่วย
โอ้หมดเลยครับ
แบบนี้เลยพี่ โอเค <laughs> คุณผู้ชมนี่ครับข้าวเป็นหม้อครับเหมาหม้อเลยพี่โอเคเดี๋ยวเราไปใส่หมูแดงกันครับหมูแดงที่ร้านจะมี2ส่วนใช่ไหมพี่เป็นสันคอกับ3ชั้น
ใช่ครับ สามชั้น
ไม่เคยกินด้วย3ชั้นหมูแดงมันต้องอร่อยนี่เลยเราชอบ3ชั้นซะด้วยสิมาคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราใส่ไข่ดาวกันต่อครับผม นี่สวยๆครับไข่ดาวยังน่ากินนะครับ โอ้ ไข่ดาวสไตล์ฝรั่งเศสอ่ะบอกเลย
โอ้โห
ใช่ไหมพี่
ต่อไปเดี๋ยวเราลงหมูให้เต็มจานเลย
<laughs> ลงหมู ได้พี่มาลงหมูกันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับข้าวปิดวิญญาณ
ต้องครับ
ผมว่าปิดของจริงพี่อันนี้ปิดตำนานผมด้วยอันนี้คือน้ำหนักหักจานออกไปแล้วนะครับดู 8.965 โอ้โห โคตรหนักครับคุณผู้ชมดูพี่ชอบใจมากเลย <laughs> เมนูของพี่ที่พี่ทำมามันจะเป็นจริงแล้ววันนี้
ครับเดี๋ยวจะปิดวันนี้แน่นอน
<laughs> ปิดตำนานผมไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะดีกว่าครับผมโอ้ยหนักมาก มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับผมกับข้าวหมูแดงปิดวิญญาณ อะไรวะ ว่าไงไปรุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้จ้าเอ๋เข้ามาดูอะไรกันครับ อันนี้คือปิดร้านแล้วนะคุณผู้ชมก็ไม่น่าปิดเลยถ้าแบบนี้ กดดันดิมางั้นเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะกินข้าวหมูแดงติดวิญญาณร้าน CHU ROAST นะครับ9กิโลหมดภายในเวลากี่นาทีเขาจะปิดวิญญาณผมแล้วจะปิดตำนานผมด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกินเลยนะจับเวลาวางนี้ได้ปะเห็นปะนี่ผมให้ดูก่อน อันนี้เป็นหมูแดงส่วน3ชั้นนะครับคุณผู้ชม หวานหอมอร่อยดีมาก เขาตัดมาให้แบบหนาๆเลยนะครับผมดูนี่ดูความหนาครับ โอ้โห ปกติอะเราไปกินข้าวหมูแดงมันจะเป็นแผ่นบางๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่วันนี้พอมันหนาๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ โอ้โหเป็นวิญญาณกูแล้วอุ้ยดีมากคือมันเต็มปากเต็มคำนะครับ กับเวลาวันนี้เรื่อยๆนะครับผมไม่รีบของดีครับเราจะค่อยๆกินนะคุณผู้ชมครับ นี่ครับผม โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยอร่อยสะใจ แล้วเนี่ยเขาตัดหมูใส่ให้เราอะ
อืม
เป็นเส้นคือถ้าเอาต่อกันนะคุณผู้ชมผมว่าน่าจะประมาณเมตรกว่า
เป็นเมตรใช่
เป็นเมตรนะประมาณ 12เส้นนี่กูกินอะไรขนาดนี้เนี่ย
สองเส้น
วันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชมกำลังใจทั้งร้านครับ นี่ ขอบคุณนะครับข้างหลังร้านไปเลยไหม โอ้ กำลังใจคือทั้งร้านอะร้านปิดแล้วไม่ยอมกลับนะครับผมนั่งดูผมกินด้วย
ผมลองกินให้หมดสิ
สามชั้นโคตรดีครับ
เออ
สามชั้นเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านเขาบอกมาเขาจะลอกหนังข้างบนออกแล้วนะครับมันจะทำให้ไม่เหนียว เนี่ย
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวจริงอุ้ยมันแตกในปากนะคุณผู้ชมเอ้ย หอมความมันของหมู
อืม
แล้วก็หอมตัวซอสของเขานะครับซอสที่เขาเคี่ยวมาโคตรดีอ่ะเห็นบอกว่าเคี่ยวนานเท่าไหร่นะ48ชั่วโมง
ถูกต้อง
โอ้โห
เขามีน้ำ
เอานี่คือน้ำราดเหรอพี่สิ รสชาติคือแบบหวานหอมมากคุณผู้ชมครับหอมมากโอ้โหดูดิโอ้โห คุณผู้ชมครับแล้วชิ้นโคตรหนา นี่ครับผมหมู9ชั้น
ยังไงอะ
ก็3ชิ้นไงชิ้นเดียวมัน3ชั้นไง
อ่าอ๋อเก้าชั้นโอเค
เอาไป 9 ชั้นครับ
อยากกินเหมือนกัน
อร่อยมาก เดี๋ยวคุณผู้ชมว่าไม่กินผักเห็นแบบนี้นะ
อืม
4 โลนะผักอ่ะมันหนักมาก มันแบบกรอบอร่อย คือหมูแดงร้านเขานะครับแวบแรกนะคุณผู้ชมตอนเขาตัดเหล้าวางบนจานอะความรู้สึกแรกเหมือนปลาไหลเหมือนกันนะ
อ่า คล้าย
เหมือนปลาไหลญี่ปุ่นนะ ไข่ดาวนะ โคตรอร่อยเลยว่ะกูอยากให้มึงลองกินมากเลยอ่ะ
ๆผมก็อยากลอง 10 นาทีไปแล้ว
10แล้วเหรอ
ใช่
เวลาผ่านไปไวมาก คุณผู้ชมนี่คือสันคอนะครับผมเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูชัดๆลองสันคอดิ เฮ้ยน็อตสันคอนุ่มกว่า3ชั้นคุณผู้ชม
เนื้อเน้นๆเนี่ยนะ
เฮ้ยเอ้าเปลี่ยนดิ
เปลี่ยน
พี่เอา3ชั้นออกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ หยอกกันนะ ถ้าใครมากินอ่ะถ้าชอบความนุ่มนะคุณผู้ชมสันคอตอบโจทย์มากนุ่มอร่อยมาก แต่เราชอบ3ชั้นไง ผมจะชอบ3ชั้นเพราะว่ามันมีความแบบมันหมูแตกในปากนะคุณผู้ชม คือผมอยากจะแบบจับหัวคุณผู้ชมอ่ะแบบดูอะไรอย่างเงี้ยดูใกล้ๆอ่ะมันน่ากินจริงคุณผู้ชมมันฉ่ำมันอร่อยมากครับ คุณผู้ชมวันนี้น้ำจิ้มพริกดองครับผมลองหน่อย หอมพริกแล้วก็เวลาเราใส่กินกับความหวานอ่ะมันทำให้ มันตัดเลี่ยนใช่แล้วมันอร่อย พริกดองกรอบๆ โอ้โหคุณผู้ชม15 นาทีผ่านไปไม่เกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> แล้วคือหมูเนี่ยคุณผู้ชมผมให้ดูมันคือกองภูเขาหมูแดงนะครับตักไปตรงไหนก็แบบว่า
หมู
พี่เจ้าของร้านครับพี่อันนี้มันประมาณกี่เสิร์ฟอะครับพี่
50 เสิร์ฟ
50 เสิร์ฟ
กินได้50
สบายใจขึ้นเยอะไหมล่ะ <laughs> ยิ่งรู้ลึกยิ่งรู้สึกแย่ เป็นข้าวหมูแดงที่ผมแบบโคตรประทับใจอีกร้านนึงเลยนะคุณผู้ชมพูดตรงปกติไม่เคยกินแบบนี้อันนี้จริงๆครั้งแรกนะครับผมที่แบบว่าหนาๆฉ่ำๆแบบนี้นะ
เป็นข้าวหมูแดงแบบสมัยใหม่
ปกติเคยไปกินมันจะบางๆอ่ะแบบว่าเวลาผมตักขึ้นมาแล้วมันก็จะปลิวอ่ะเพราะพัดลมมันเป่าอะครับผม <laughs> อันนั้นบางไปหยอกเล่นนะครับ น้องไหม โอ้ พริกน้ำส้ม อุ้ยนี่อร่อยอุ้ยมีความเผ็ดเปรี้ยวเข้ามานะครับแล้วก็ผสมกับความหวานของหมูแดงอันนี้ จับๆเลยคุณผู้ชมครับคล้ายๆพวกซีฟู้ดอยู่นะช่วงซีฟู้ดสามรสอ่ะ อันนี้อร่อยคุณผู้ชมครับแซ่บเลยแต่ว่าถ้ากินเยอะๆผมว่าเผ็ด
ไปนิดหน่อย
เอาเรื่องเลย โอ้โห
เยิ้ม
จริงๆเมนู3ชั้นกับตัวสันคอราคาก็จะต่างกันด้วยนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเป็น3ชั้นจะแพงกว่านิดนึงปะแพงกว่านิดหน่อย
3 ชั้น 145
3ชั้น145 บาทสันคอเนี่ย130 บาท โคตรคุ้มอ่ะจากชลบุรีเพื่อมากินร้านนี้แล้วก็รอคิวโคตรนานร้านเล็กๆเลยแบบมีอยู่3โต๊ะ อร่อยจริงน็อตเนี่ยคุณผู้ชมครับอันเนี้ยระหว่างสันคอกับสามชั้นเราจะรู้สึกเลยว่ามันแตกต่าง สามชั้นเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปมันจะมีความกรึบๆเด้งๆแล้วก็หอมๆมันนะครับผมถ้าเป็นส่วนสันคอ สันคอเข้าไปมันจะเป็นเนื้อแบบ นุ่มเลยเอาเรื่อง
น้ำซุปมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ตรงกลางจังหวัดเลย
ครับผม คนเดียวครับผม
ขนาดนี้มันเกินคนแล้วนะ
ใช่ครับผมไม่ใช่คนแล้ว ใช่ครับหมูนุ่มมากครับลุงเขาบอกเลยครับว่าถ้าแบบเนี้ยถ้าไปร้านทั่วไปอาจจะเอาไม่อยู่ผมอาจจะกินไม่ไหวแต่อันเนี้ยที่เนี้ยนุ่มอันนี้นุ่มจริงคุณผู้ชมผมนึกว่าผมกินสำลี
เฮ้ยนุ่มไปแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วเวลาเขาย่างนะเขาจะย่างให้มันเกรียมๆนิดนึงให้มันติดเกรียมๆมีกลิ่นไม่ไหม้นิดๆนะกินเข้าไปแล้วมันอย่างเงี้ย อร่อยอ่ะ มันหอมมากเหมือนผมไปนั่งกินในเตาย่างเขาอ่ะ
เราไม่แล้ว
ที่ร้านพี่เขาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าได้เชลชวนชิมด้วยนะผมเห็นป้ายอยู่หน้าร้าน
หม่อมหลวงพาสันมาทานเอง
โอ้หม่อมหลวงมาเขากินแบบนี้ไหมพี่
อ๋อไม่เขากินปกติ
หมู9ชั้น หนาๆ อันนี้พี่ว่าอร่อยเลยครับ จริงๆพี่ทีแรกพี่ทำเอาไว้กินกับเกี๊ยวลูกค้าว่าหลายคนชอบมาเทกินกับหมูแดงแล้วมันอร่อยมันเข้ากันมากเลยคุณผู้ชม คือจะบอกคุณผู้ชมว่าของกินแต่ละอย่างนะความยากความง่ายก็น่าจะรู้นะครับว่ามันไม่เหมือนกัน สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมนะ
คือ
เนื้อเยอะๆแบบนี้แหละยากมากยากจริงๆคุณผู้ชม แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่เรารอผมเห็นหลายคนที่เขามากินอ่ะข้าวหมูแดงก็คือข้าวปลิดวิญญาณเมนูที่ผมกินเมนูนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นเมนูแบบนี้เลยที่เขาจะมากินกันแล้วก็จะมีพวกบะหมี่เนาะบะหมี่แล้วก็เป็นพวกเกี๊ยวเกี๊ยวหมูลูกใหญ่มากเบิ่ม
ไก่นึ่งซีอิ๊ว
ไก่นึ่งซีอิ๊วก็มีใช่ไหม
คนก็กินเยอะ
เห็นคนกินนะไก่เมนูไก่แต่วันนี้เราแค่หมูแดงเราก็ซิดแล้วเอาเนี้ยซิดเลยครับผม เป็น3ชั้นที่โคตรสะใจอ่ะ วิชุบดี ดูจอกคุณผู้ชมครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วกูใกล้กลับบ้านแล้วใกล้เลิกความพยายามแล้ว เรื่อยๆเพลินๆ นี่พริกดองยั่วๆครับผม พริกแบบกรอบๆหอมๆเลย
อืม
เขายืนให้กำลังใจผมอยู่นะครับ พนักงานบอกร้านปิดแล้วแต่ไม่ได้กลับเพราะมึงเนี่ยแหละ <laughs> โอ้โหเกรียมๆหอมๆ กินไปกินมาอย่างเงี้ยความหอมความหวานของน้ำเขาอะกับกลิ่นไม่ไหม้อย่างเงี้ยบางทีกินไปแล้วอารมณ์รู้สึกเหมือนน้ำคาราเมลอยู่นะ
อ๋อเออ
หวานๆแบบนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
คาราเมลน้ำผึ้งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ แยกออกด้วย
<laughs> แยกไม่ออกกูอ่านเอา <laughs> กูดูช่องลุงอ้วน <laughs> ลุงอ้วนกินกับเที่ยวจริงๆลุงอ้วนเขาบอกว่าร้านนี้เขายกให้เป็นข้าวหมูแดงโนหนึ่งของชีวิตเขาด้วยนะลุงอ้วนบอกขนาดนี้
เราก็ต้อง พลาดไม่ได้
ด้วยความที่ชิ้นมันใหญ่
แม่
แรกๆกินไปมันก็แบบโอ้โหว้าวนะหลังๆพอมันเริ่มอิ่มอ่ะคุณผู้ชมชิ้นมันดูใหญ่ขึ้นไปอีกใหญ่คูณ2แต่อร่อยเหมือนเดิม อันนี้ดีคุณผู้ชมครับใครมาอยากให้ลอง
คนเดียวล่อไปเกินครึ่งขวดนั่นแหละ
ผมเคยคิดไว้นานแล้วนะคุณผู้ชมว่าอยากมาถ่ายเทปที่ร้านแบบหมูแดงเยอะๆหมูแดงน้ำราดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่เจอร้านที่ถูกใจจนกระทั่งเจอพี่คนนี้เนี่ยนะครับ <laughs> ถูกใจใช่เลย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมพูดมาในวันนี้นะครับไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อผมเลยว่าสันคอโคตรนุ่มอะไรอย่างเงี้ยโม้พี่แนทโม้ลองมากิน
ท้าให้มาเลยอะ
ถ้าไม่นุ่มนะตึบหน้าน็อตได้เลย
ไปเวนั้นซะแล้ว
<laughs> เฮ้ยนุ่มมันนุ่มจริงเฮ้ยไม่ต้องกลัว
สรุปก็ไปเป่าพัดลมชั่วโมง
นี่ผู้พี่รอผมใช่ไหมผู้พี่อย่างนี้ได้กลับบ้าน <laughs>
อะไร
อย่าว่าแต่พนักงานรอเลยเจ้าของร้านดูนู่น
อ่ะ
<laughs> น่ะเมื่อกี้ไปยืนเตะฝุ่นอยู่หน้าร้านบอกเมื่อไหร่มึงจะกินหมดวะ <laughs> เพราะว่าร้านเขาปิดบ่าย 2แต่ตอนเราจะได้มากินอ่ะมันประมาณบ่าย 2นิด
พนักงานร้านเขาโคตรสามัคคีอะ
ๆมา <laughs> เขายืนเรียงแถวกันดูผมเลย ใกล้หมดแล้วคุณผู้ชมข้าวหมูแดง9 กิโลวันนี้ตึงวันนี้เดือดเดือดมากนะครับผม
500
มันดื้อแบบ
50 นาที
มันต้องใช้เวลาเคี้ยวนานนิดนึงนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันเริ่มอิ่มนะครับมันจะกินไม่เหมือนตอนแรก จะหมดแล้วครับผม มา โอ้โห กูได้กลับบ้านแล้ว อะไรอ่ะพี่
ไม่อิ่มเดี๋ยวเอาให้กลับไปกินอีก
โอ้ยจริงเหรอพี่โอ้ยขอบคุณครับพี่โอ้โหอันนั้นอะไรพี่
อันนี้ข้าวเหมือนกัน
ข้าวเฉยๆไม่มีหมูใช่ไหมพี่
ไม่มีหมูไม่มีอะไร
พี่ไม่ต้องให้ผมก็ได้แบบนี้โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ผมกินข้าวหมูแดงเขาเรียกว่าข้าวปลิดวิญญาณนะครับผมเมนูชื่อเมนูร้านเขาใครที่อยากตามผมมากินก็มากินได้นะคุณผู้ชมที่ร้าน CHU ROAST นะครับผมลิงก์แฟนเพจร้านผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับก็ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่วันพุธจนถึงอาทิตย์นะครับผมหยุดจันทร์อังคารร้านเปิดแค่ 10 โมงจนถึงบ่าย 2ขายแค่วันละ4ชั่วโมงอันนี้เรื่องจริงขายแค่วันละ4ชั่วโมงคนแน่นๆมีอยู่3โต๊ะ อย่างที่ผมบอกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่อยากมาต่อคิวนานๆสามารถสั่ง Delivery ได้นะก็สามารถสั่งได้ที่ LINE MAN กับ Robinhood นะครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเมื่อกี้ได้ยินคุยอยู่ว่าส่งต่างจังหวัดได้ด้วย มีส่งต่างจังหวัดได้ด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับร้าน CHU ROAST วันนี้ข้าวหมูแดงปลิดวิญญาณของผมผมก็กินไปทั้งหมดก็51นาที57วินาทีครับ ก็ถือว่ายังไม่ปิดวิญญาณและยังไม่ปิดชีวิตยังไม่ปิดตำนานของผมนะครับก็ถือว่ายังทำ challenge สำเร็จนะครับวันนี้ก็อร่อยมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากนะครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินจุกินแหลกที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ เราจะมาดูหน่อยว่าพี่เขาให้ข้าว เปล่าเรามาจริงหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เขาหยอกเล่นนี่ไงเอาไว้เราไปกินที่บ้านอันนี้ให้ทีมงานกินนะพวกกูไม่กินแล้วนะกูไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมโอ้ยดูแพ็กเกจเขาสวยมากเลยนะ สวยงามปิดวิญญาณครับคุณผู้ชมปิดวิญญาณชื่อโคตรเท่ กินแล้วนึกถึงน้องพับกุ <laughs> หน้าน้องลอยมาเลยเนี่ย ไต้หวันอันนั้นไต้หวัน เป็นเอาเป๋ามาเอาเป๋ามา ใส่ไว้ ใส่กระเป๋าไว้ เอากลับบ้าน ขโมยเงียบๆขโมยขโมย